ไปร้าน
ใช่
ไปร้านอาหารไปร้านเรา
ไม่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 หนูหนูรับเดี่ยวเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวก่อน
อืม
อืม
เป็นเดี่ยวมาช่วงหนึ่งแล้วก็
คอนเสิร์ตเดียวหมายความว่ามีแดนเซอร์มีที่แบบนักดนตรีเองบอก
ประมาณ มีมีใช่ใช่ค่ะ
อืม
มีเองแล้วก็ มีเองแล้วก็อะไรทุกอย่างแล้วก็ เริ่มเริ่มงานน้อยก็เริ่มแบบเออโอเคมีน้อง มีน้องก็หยุดไปปีนึงเลยค่ะ หยุดไปปีนึงก็เลยแบบตอนนั้นก็ยังไม่ได้อยากเดินสายอยากอยากเลี้ยงลูกเองอยากอยู่กับลูกก่อน
อืม มีลูกน้อย
ใช่ค่ะพอพอลูกได้แบบ
อืม
แปดเก้าเดือนก็เลยแบบโอเคเขาอยู่กับป้าเขาได้เพราะว่าเอาเข้าเนอร์เซอรี่
อืม อืม
เอาเข้าเนอร์เซอรี่จันทร์จันทร์ถึงศุกร์
อืม
ก็เลยแบบ
ลงตัวแล้วเริ่มลงตัว
พอเริ่มลงตัวก็เลยแบบ เออเราแบบแบบกลับไปเดินสายไหมแบบ
อืม
ทั้งแบบเวลาหนูลงคลิปร้องเพลงเงี้ยคนก็แบบว่าอยากเห็นพี่กล้วยบนเวทีเหมือนเดิมจังโน่นนี่นั่นอยากเห็นพี่กล้วยใส่ชุดหมอลำนะอย่างเงี้ย ประจบเหมาะ กับ พูดได้เนาะแบมกฤษณี
อืม
ขอฝากถึงแบมกฤษณี ตั้งแต่บอสยังไม่ได้โพสต์หานักร้องแบมชวนมาอยู่โตเกียว
แบม
แบมเป็นคนชวน
เดี๋ยวนะ
กฤษณี
แบมคือใครอีกต้องบอกก่อน
แบมกฤษณีเป็นคู่หูอยู่ระเบียบค่ะคู่หู
เออสมัยก่อน
อ๋อ
กัน
แก๊งเขาจะเป็นแก๊งนั้น
ใช่เป็นแก๊งค่ะเป็นแก๊งนางเอก
มีมีใครบ้าง เออ
มีแบมเบนค่ะกล้วยแบมเบนสามคน
สมัยตะกี้เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
สมัยระเบียบ
แล้วแล้วทีเนี้ย นางทักมาเข้าไปอยู่โตเกียวปะเข้าไปเดินสาย
อืม
เออกนาสนนี่แหละก็เลยว่าเพื่อนศิลาเฮาบ่วะก็เลยว่าเพื่อนกับมีแต่เด็กหน่อยแต่ว่าเพื่อนเปิดออดิชั่นไปแล้วเขาเอาเอาแต่คนออดิชั่นบ่เขาไปสมัครเพื่อนสิหาเพื่อนสิรับบ่
อืม
เออ
อันนี้ก็มีการถัดถามไปกันบ้าง
ก่อนก่อนที่บอสจะโพสต์ประมาณสองอาทิตย์ แบมมาชวน พอแบมมาชวนเสร็จแล้วพอบอสโพสต์ปุ๊บก็เลยแท็กแบมไปแบมปะ แต่คนชวนไม่มา
เออ
โค้ชอยู่ต่างประเทศ
คนชวนอยู่ต่างประเทศไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ
อืม อืม
แต่ก็ไม่แน่แหละเพราะว่าหนูก็ปล่อยมันทุกวัน เธอเลิศนะที่เนี่ยมาเถอะมาเดินสายด้วยกัน
เออเออเออ
มาแน่นะคะอะไรมันนั่นจะได้
<laughs> เลิศนะบอกเลยว่าเลิศ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นไงบ้างมาสัมผัสแฟนคลับโตเกียวมิวสิค
เอออันนี้ก็เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้ก็ยังไม่ได้เข้ามาดิเขามาแดงเลยวันนี้เขามาในโตเกียวแดงเลยอันนี้พี่แพง
เออ
พี่
หูไป
พี่ตุลทักไป
อาจารย์ตุล
อาจารย์ตุลนักดนตรี
ใช่แต่ว่าก่อนที่พี่ตุลจะทักไปบอส add มาหนูหนูสั่นน่ะ บอส add หนูมาเองหนูสั่นน่ะ
อืม
ป๊าดแล้วคือ add คนยังข่อยมากประมาณนี้นะ
อันนั้นอันนั้นมีมีใน list หรือยังคะตอน add ไป ตอน add กล้วยไปจำไม่ได้
อัน ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นมันคนละเรื่องนี่อันนั้นเรื่องตอนไม่แม่พยานนี่
ก็ใช่ไงหมายหมายถึงว่าที่ที่ add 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 กล้วยไปนี่ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะไปทาบทาม ตอนนั้นอ่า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 
เกี่ยวก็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 มีเกี่ยวแล้วก็เลย
โอเค
add ไปลองดูเออแต่ว่ายัง
โอเค
ว่า
ไม่ยังไม่ยังไม่ได้ถามอะไรเด้ add ซื่อๆแต่
เออเออ
add ซื้อๆแต่บอถามไม่ถามเองบอสไม่ถามเอง
บ่ถามเอง
สองสองอยู่สอง
อืม
เจ้ามูเจ้าเอ้ยข่อยสั่นมือข่อยสั่นป๊าดว่าสั่น
ส่อง อืม อืม
ป๊าดข่อยแบบ สุดๆเลยแบบ
แล้วไม่กี่วันต่อมา
พี่ ไม่กี่วันต่อมาพี่ตุลก็ทักมา
ตุนคือใครอีกมันนี่เพิ่ง
พี่ตุลคืออาจหัวหน้าอาจารย์นักดนตรี
ของโตเกียว
ของโตเกียวมิวสิกค่ะทักมาว่าบอสแบบสนใจนี่สนใจมาเดินเดินร่วมสายแบบเดินทางด้วยกันไหม
อ่า โอ้ใช่ก็เรื่องมาใช่ก็ได้ไปถามพี่พี่ตุลว่า อยู่ดีขึ้นตุ่มไปถามหมด
เขาเต่าหาคนไงเขาเต่าหาคนกับซอยหาหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เออ
อืมนั่นแหละ
นั่นแหละก็เลยแบบ แล้วทีเนี้ยพี่น้องเอ้ย แล้วสนใจบอสนั่นหนูก็บอกหนูก็สนใจเออโอเคเดี๋ยวพี่เคลียร์กับบอสให้ไปเคลียร์กับบอสอยู่อาทิตย์นึงย้อนว่าบอสบอสตอบแชทบอสงานหลาย
อืม เออ อืม
แกบ่ค่อยตอบแชทเดี๋ยวคันคันไอเห็นแล้วเขามาสอบเดี๋ยวไอสิถามให้เด้อล่ะว่าซั่น
อืม
โอ้โห สุดๆเพื่อ
รอแล้วรออีกเหรอรอแล้วรอเล่า
รอแล้วรออีกใจจดใจจ่อมากหนูตอนนั้น
อืมสั่งแล้ว บ้านจอแดน
ยินดีต้อนรับชาว
คือใครบ้านจอแดน
บ้านจอแดนบ้านเนี่ยเหรอบ้านป้าเหรอ
ชื่อจอแดนเหรอ
ชื่อจอแดนเหรอ
หมู่บ้าน
อ๋อนามสกุลป้าอ๋อแกอยู่อังกฤษ
อ๋อ อ๋อ
แกขายกะเพราอยู่อังกฤษเป็นร้านอาหาร
อืม อืมอืมอืม
เอออ่ะ
อ่ะต่อ
บัตรบัตรที่นี่ ท้าบทามแล้ว
อุ้ยโคตรดีใจเลย
อยากเขาอยู่แล้วก็คือกล้วยกล้วยอยากอยู่โตเกียวอยู่แล้ว
คืออยากเปิดประสบการณ์ใหม่มากไม่เคยมาแบบแบบนี้อยากเปิดประสบการณ์ใหม่มาก
อืม อืม
บัดที่นี่ พ่อพ่อขอมาแล้วคลิปนี้ไม่มี บอดมีแต่ศิลปินเด็กหน่อยยี่สิบอ้อๆเบิ่งข่อยมาเฮ็ดตูบสูบก็เฮ็ดเถาเน่านี่บ่ข่อยว่าเนาะ
อืม
ไปฉีดหน้าพี่น้อง
เออ
ไปฉีดหนักก่อนสิมาเตี๋ย
ตึงว่าสันนี่โบท็อกตักว่าลอยอยู่บ่ ยิ้มยุ่งเดียว
อืม
ยิ้มว่าแม่นอีหยังเนาะ
อืม
เอาย่านสู่เด็กหน่อยบ่ได้จะคลองกับแบบทั้งมีมีลูกแล้วทั้งอายุแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ใช่คนแรกนะ
พี่อยากก็เป็น
อันนี้ไม่ใช่คนแรกนะแม่ตอรักคือไปเกาหลีนะ
ไป
เธอแค่ไปฉีดโบท็อกซ์แม่ตอรักไปเกาหลีไปทำนมทำหน้าอกเสริมก้น
ไปเขา
เลิศ
ยกเครื่อง
ดึงหน้า ชุดใหญ่แม่ดอกรักนะ
อือหือ
แม่ดอกรักคือหนักกว่านี้อีก พ่อแม่ก็เกือบหกสิบแล้วไง อะไรที่หกสิบนะ
อุ้ย
อืม
ทีนี้ถามว่าเข้าเข้ามาอยู่โตเกียวแล้วอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างเหมือนกับที่เราคิดเหมือนกับที่เราเห็นในโซเชียลไหม
โอเค
อืม
เหมือนค่ะเหมือนอย่างหนึ่งเลยคือบอสหล่อตัวจริงหล่อกว่าในรูป
อืม
ออร่าออก
แต่ตอนไหนกัน
เป็นเป็นคนถ่ายรูปไม่ขึ้นอ่ะ
อยู่ในวงการก็ไม่ได้เห็นกันบอก
ไม่เคย
ไม่เคย
เคยเจอหรือเปล่าไม่
เออ
ไม่เคยเจอเลย
เคย ไม่เคยเจอกัน
นางนางออกไปก่อนที่ นี่ไง
ไม่เคยไม่ไม่เคยเจอบอสบิ๊กเลย
ไประเบียบบ่อยครั้งแต่แต่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ปีหกสองก็ไปแต่ออกแล้วนี่ออกแล้ว
ยังไม่ออกยังอยู่
อ๋อเหรอ
แต่กับว่าได้คอยออกมา
ไม่ได้เจอ
มีบอก
เพราะไประเบียบหลายครั้งอยู่แต่แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปรู้จักกับศิลปินนั้นเลยอืม
เขามาแล้วเป็นตั้งไหนบ้าง
อ่า
เข้ามาแล้วหนูเป็น feel ที่แบบเหมือนเราต้อง
ตอนแรกตอนแรกคิดตอนแรกคิดยังไงคาดหวังยังไง
ตื่นบอเออ
ตอนแรกคาดหนูไม่ได้คาดหวังอะไรแค่ขอแค่กลับมายืนให้แบบแฟนคลับ
เห็น
เหมือนแฟนคลับเขาเรียกร้องอ่ะ
อืม
เออเนี่ยฉันฉันมาแล้วนะฉันมาให้เธอแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
ก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบแฟนคลับจะมาติดตามเยอะขนาดนี้
อืม
ทำงานเจ็ดวันพี่พี่น้องเอ้ยผู้ติดตามเพิ่มสองหมื่นจนข่อยตื่น
เออ
ตกใจเนาะป้าด เอฟ ซี แล้วแล้ว เอฟซี
อ๋อเจ็ดวันเองเหรอนี่
เจ็ดวัน
อืม
ก็ตั้งแต่วันที่แปดวันนี้วันที่
แล้ว
วันแรกเราแรก
สิบแปด
ใช่แล้วแล้วแล้วเป็น feel ที่แบบ ไม่ได้อันนี้อะค่ะ ชอบ เอฟ ซี เขาแบบ บ้านใครก็บ้านไม่ใช่บ้านใครบ้านมันนะชอบชอบที่เขาแบบ
อืม
support ทุกคนอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็ไม่ได้คาดหวังหนูเข้ามาแบบตอนแรกหนูก็ไม่ได้อะไรพอเข้ามาแล้วแบบอู้หนูต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่แบบเยอะมากเพราะว่ามีแต่น้องคอยต้องคอยบอกน้องอะไรด้วยแบบ
อืม อืม
อันนี้นะแบบแนะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรให้น้องประมาณนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
เข้ามาแล้วเป็นผู้ใหญ่เลย
อืม
พอมันจะเด็กหน่อย
มันเด็กหน่อย
ใช่
ดีแล้วล่ะ เออ
แล้วทีนี้ แบบแบบ เอฟ ซี แบบแบบว่าอะไรแบบ feedback จาก เอฟ ซี หลังมาเป็นไงแบบทักมา อะไรไหมมีคนมาแบบ
ดีดีมากดีดีมากค่ะถึงจะแบบถึงจะแบบเข้ามาไม่นานก็ support ดีมากอาจจะยัง support ไม่เท่าเท่าคนอื่นแต่ว่าแค่นี้มันก็แบบรู้สึกว่าแบบเกินเกินที่เราเคยได้รับมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อ่ะอย่างอย่างเหมือนล่าสุดเห็นบอกว่าพี่เฟิร์นก็จะตัดชุดให้ใหม
อืม
ใช่
่
อุ้ยแล้ว
อันนี้แค่เจ็ดวันในนะทำงาน
เออเอฟ ซี จากเกาหลีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแล้วแค่เขามาเมนว่าแบบชุดไม่ผ่านแล้วแล้วเขาก็แบบ
ตัดใหม่เลย
ตัดเลยตัดใหม่เลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
สี่ชุดเลยทุกคนค่ะ
เฮ้ยเลยเหรอ
สี่สี่ชุดเลย
ป๊าดสี่ชุด
ของของพี่ที่เกาหลีสามชุดของพี่เฟิร์นชุดหนึ่งค่ะ
อืม
อืมเห็นไหมล่ะ
ก็รอติดตามว่าจะเป็นช่วยแบบไหนเนาะ
ใช่ค่ะก็จะเป็น
ก็รอฝากติดตามการแสดงใหม่ๆเรื่องที่เราจะเกิดขึ้นด้วยเออขายงานตัวกูขายก่อน
หลากหลาย เออมีนะจะบอกให้
พึ่งพึ่ง
วันนี้เพิ่งได้รับมอบหมายเป็นแม่พยา
เออ จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามว่า
ในช่วงไหนต้องรอติดตาม
ใช่แต่ว่า
อืม
ก็รอติดตามในกลุ่มปิดจะมีอะไรใหม่ๆวันที่จะเปิดตัวตัวโชว์ใหม่เนี้ยก็จะขายบัตรกลุ่มปิดเหมือนกัน แต่รับรองว่าไม่ไม่เสียดายเงินแน่นอนแต่ถ้าเกิดได้พูดแล้วคือ ไม่เสียดายเงิน วันที่จะแสดงวันแรกจะเปิดกลุ่มปิด ให้ดูโชว์ใหม่ที่ไม่ใช่โชว์แบบธรรมดา
เออ
โชว์เรียกบอกเลยเรียกแขกแน่นอน
ชวนเลิศเลยล่ะ
ไม่อันนี้ไม่รู้ว่าแขกดีไม่ดีแล้วเรียกก่อน เรียกเข้ามาก่อน
ทุกคนต้องเตรียมเตรียมไอ้นี้ด้วยนะคะเตรียมทิชชู่ด้วย
เอามาทำอะไรเนาะต้องรอ
เออ
ดราม่าเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่มัน
ติดตามอีก
มาโยน
โศก มันโศกมันเศร้ามันโศกมันเศร้าอะไรประมาณนี้
เอามาโยนดา เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ต้องมีโชว์เพิ่มเปลี่ยนโชว์หรือโชว์เพิ่มต้องรออีก
เออ
ต้องรอตามข่าวด้วยพี่น้อง
เพื่อเป็นการ ไม่จำเจ
เปลี่ยนโชว์กลางฤดูกาลเนี่ยเพราะมันมีความมันมีความหมายอยู่นะ
เพื่อ
มันแบบว่าอัปเดตให้แบบเพิ่มผลงาน
บอกได้ไหมว่าเปลี่ยนหรือเพิ่มบอสบอกได้ไหมครับว่าเปลี่ยนหรือเปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยน เปลี่ยนโชว์
แสดงว่าต้องมีโชว์หนึ่งหลุดออก
ต้องมีการถอดโชว์ออก ใช่ต้องรอติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรอคุณอยู่ <laughs> แต่ว่าจะไปตก อี พี ไหนไม่รู้แต่ว่าน่าจะประมาณเดือนหน้าอาจจะได้เห็นแล้วไง
ปลุกปั้นก่อนปลุกปั้นก่อน
ขอเวลาซ้อมหนึ่งเดือนแต่ว่าเปลี่ยนโชว์ถอดโชว์แน่นอนมีการถอดโชว์ปีนี้
ทีนี้ครับ เร็วๆนี้
เร็ว เร็วๆนี้ ก็คือ มันมันไม่ใช่ว่าโชว์ไม่ดีนะแต่ว่าเราก็ลองปรับเปลี่ยนอะไรแบบให้ให้โดนใจคนดูด้วย
ไม่ให้เบื่อไม่ให้เบื่อทั้ง
ไม่บอสบอสต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนทำไมเดี๋ยวลูกก็ไม่มีซีนมันทำแล้วไม่ถ้าเกิดทำแล้วไม่บลางก็ต้องเปลี่ยน
บอสต้องบอกว่า หนูว่าเป็น feel ที่แบบวันนี้อยากได้โชว์นี้ป่ะเหมือนสลับกันนะคะใช่ทำไว้
ทำไว้ทำไว้ได้
แล้ว
เราเลือก
ทำไว้
แต่พื้นที่ด้วย
ได้
ใช่แล้วแต่พื้นที่ประมาณว่าเออเดือนเดือนนี้เรามาเล่นตรงนี้แล้วนี่หว่างั้นเราหยิบอีกโชว์มาดีกว่าอะไรประมาณนี้เพื่อไม่เพื่อเพื่อการไม่จำเจค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแบบจ้างโตเกียวนี่คุ้มพี่น้อง
มันก็มีส่วน ได้เหมือนกันไม่
บอกเลยว่าคุ้มแห้งิ
เล ศ แต่ก็ได้เสียงตอบรับจากหอยใจบั้งไฟแสนเยอะมากนะ
เยอะมาก
เนี่ยก็จะไปเขาก็จะไป cover แล้วนะนี่
เฮ้ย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 
หนูจะเอาไป cover แล้วค่ะแต่
แต่
เออ
ว่าทำดนตรีใหม่
ว่าเป็น แบบใหม่
ทำดนตรีแบบใหม่บอส
เวอร์ชันแรปโย
บอสก็เลยบอกว่าทำได้ทำได้เลยเพราะว่ามันเป็นของค่ายเราอยู่แล้วทำไป
ลองเบิง
ดัดแปลงได้หมด
เลย
เพลงเขาจะไม่แพงดัดแปลงแล้วแต่จะดัดแปลงแต่ว่าถ้าเป็นคนในค่ายเราดัดแปลงได้แบบไม่ต้องบอกแต่เมื่อวานเนี่ยก็มีคนโทรมาขอเนี่ยใช้เพลงฮอยเสียงไฮเสียงหลายคณะอยู่ก็เลย ก็เลยบอกว่าใช้เลย
ยินดีนะคะ
มันมันมัน <laughs> อ้อดอก
เออบอกเอา
อ้อดอก
ไป
อันนี้ว่าเพลงเขาอยากให้ใส่นี่มีคนโทรมาขอเราคอยบ่เคยบ่เคยห้าม เคยเคยเทียเดียวเคยผู้เดียวแล้วพูดบ่ห้าม
ถ้าเอาไปใช้ใน <laughs>
อย่าปาก
เอา
ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ดีเนาะ
ก็บอกว่าเป็นจีแม่หมายว่าแม่บอสไม่เคยใจไม่เคยใจแคบแค่ให้ร้องหมดทุกคนนะทั้งที่ใจร้องหมดทุกคนเลย
เออ
ก็ลองไปโหลดที่บ้านอย่างนอก
นั่นแหละค่ะพี่น้อง
แต่ว่าต้องมาขออนุญาตก่อนแต่ต้องขออนุญาตก่อน
แต่
นั่นแหละพี่น้องน้ำปลาร้าสิริพรโลหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบบาท
เท่าไหร่ สองร้อยสิบบาทส่งฟรีไหม
เลยโลหนึ่งส่งฟรีค่ะพี่น้องค่ะ
ส่งฟรี
add ไลน์ไปเลยค่ะ
ส่งฟรีพี่น้องค่าอยู่เหรียญหกทุ่มมันนี่มีเวลาแต่งหน้าอยู่ดอกเนาะ
อ่ะแล้วแล้วแล้วดราม่าเนี่ยเขาเขาเอิญเขาว่ามีดราม่าอีกอย่าง
ดราม่าเรื่องชุดบ้าง
อืม
อืม
บอกว่าชุดไม่เหมาะสมอะไรประมาณเนี้ย
ชุดเพลงอะไรคะ
เพลงชีเสิร์ฟ
เออ
แล้วก็เพลง
ไม่เหมาะสมคือหมายความว่ายังไงอ่ะ
มันมันมีเว้าไงกับในบนกระโปรงแล้วแล้ว
แล้วไปดูเขาเต้นเนี่ยไปดูเขาร้องเพลงในผับหรือยังชุดในผับเห็นหรือยัง
โอ้ชุดในผับโอ้หนูยานหนักหนักมากตอนร้องในผับ
หนักกว่าชุดนี้อีกนะ
ซึ่งบอสจะเอาชุดนั้นมาด้วยซ้ำนะ
ก็
อู้
ก็อาจจะเอาชุดไปอย่างนั้น ถ้ามันไหนๆมันไม่
อะ
มันไม่ได้ขายสวยแล้วเราก็ขายเปรี้ยวไปเลย
เออ
แล้วแล้วทีเนี้ยเออมันมีวันที่ที่ไป บ้านแพงนครพนมที่หนูใส่อีกชุดหนึ่งอะค่ะ
อืม
แล้วมันรัดรัดอะเขาบอกว่าไม่สวยดูไม่แพงเพราะว่ากล้วยตัวเล็กมันควรจะมีแบบชุดที่แบบฟูๆอะไรประมาณนี้แต่
อืม ก็เหมือนชุดอะไรนะที่ปูๆอ่ะชุดอะไรนั่นอ่ะ
แต่ แต่เราก็น้อมรับคำคำติทุกคำติมาปรับปรุงนะคะไม่ไม่ได้ว่าคนคนแบบคนติเลยยิ่งยิ่งติมาเราก็แบบปรับปรุงมันก็แบบ
อืม
แต่แต่แต่เรื่องชุดรัดนะ ไม่ได้ไม่ได้บอกตรงๆแต่ที่ทรงเล็บให้ตะเกียนบอส
ใช่ค่ะ
ฉันจะส่งที่มันเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยฟูๆหน่อยเพื่อที่น้องจะได้แบบอยู่บนเวทีแล้วมันเจินเทิน เออ
จะได้ปูปูแบบ
ใช
บ่อสก่อนก่อนจบงานก่อนเต้ยลาลงแล้วเปิด อี ดี เอ็ม นิดนึงให้คนเต้นหน่อยก่อนลาพนะ
ว่าค่ะ
เวลาเกิดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะครับแต่เมื่อคืนนี้มาเมื่อคืนนี้ก็มีคนติช่วงเต้ยลามาเยอะอยู่เราก็จะปรับปรุงเมื่อคืนนี้หมุนอยู่ช่วงเต้ยลาหมุนถือว่าหมุนคักอยู่ถ้าถ้าพูดพูดมุมมองเนาะจะไปไปรีดูก็คอมเมนต์ก็เป็นอะไรอย่างสามารถมันหมุน
ใช่
ก็นอนลาแต่บอสก็จะปรับให้ ปรับให้ภายในแบบพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวจะคุยกับอาจารย์นักดนตรีแล้วก็ให้มัน smooth มากที่สุดนะครับพรุ่งนี้ส่วนในเรื่องของช่วงเต้ย เพลงมันมันลืมเพลงแหมแบบเด็กหน่อยมันลืมเพลง แล้วก็
ไม่ใช่เขาเปลี่ยนเพลงใหม่ค่ะ
มันสลับเพลงอย่างนี้หรอ
สลับเพลงใช่ค่ะสลับเพลงใหม่เพื่อเพื่อไม่ให้ไม่จำเจเปลี่ยนเพลงใหม่เยอะแล้วทีเนี้ยไม่รู้ว่าใครร้องตรงไหนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อ
เปลี่ยนเพลงใหม่เยอะอยู่นะ
หรือว่าศิลปินไม่เช็คว่าตัวเองอยู่เพลงต่อเพลงอะไรหรือเปล่า
คืน อันนี้อันนี้ก็มีส่วนด้วย
ต้องทำการบ้านต้องทำการบ้านเยอะ
ใช่นั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่า เมื่อคืนนี้ก็จะน้อมรับด้วยจะจะบอเทียงซอยเด็กหน่อยเขาบอกเว้ยน้องเขาเป็นอย่างนี้ก็จะให้น้องแก้ไข หมายว่าในเทิงมันหลงเพลงเทิงหลงคิ้วเจ้าของเทิงเพลงขึ้นกับบ่ลองกับมี่ เพราะว่าไม่ได้ดูว่าตัวเองร้องอยู่คิวไหน
เรา จริงๆเราจะมาขอโทษกันทุกวันไม่ได้เนาะเราต้องปรับให้เขาเห็นให้เอฟ
จริงๆแล้วความเป็นศิลปินเนาะมันก็จะมีแบบว่า
ซี เห็น
มันจะคุยเขาว่าขันเพลงเพลงกันข้ามมาเพลงอะไรจบอยู่มีกูตัวนี้กูตัวไปกูตัวไปกูตัวไปมันจะท่องมันจะท่องอย่างนี้ถ้าถ้าเพลงมาในกรณีเพลงมันมีสิบห้าเพลง
อืม
แล้วไม่รู้ว่าเพลงเราถึงตรงไหนเรารู้แต่ว่าเราต่อเพลงใครแค่นั้นแหละเราจะรู้ตัวเลย อ๋อเราร้องต่อเพลงจดหมายสามซองนะเราก็จะรู้
ใช่ มันมีเวลาดูสคริปต์อยู่ไม่ใช่ไม่มีเวลา
ก็อะไรเดี๋ยวก็ปรับแก้ไขกันไปแต่ว่าเมื่อคืนนี้ยอมรับบอสเอาสามสาวมาโชว์ตึงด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 ึง
เออคืออย่าง
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่
หรือ
ไม่
ลา
ฉันฉันอ่านแบบเป็นบุญนะสิฉัน
ลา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 บ่
บอ
บ๊อบ
หมายความว่าฉันบออยากอ่านฉันเป็นภาษาฉันตึงดึงดึง
เออเออ
อ๋อ
จะจัดให้เลยแหละแต่ว่ายังไงก็ฝากอุดหนุนกลุ่มปิดทุก อี พี ด้วยวันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมกราคมเจ้าภาพทาง อ่าอย่างกว่าพระนครศรีอยุธยา
อ่าไอ้
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้างสามคืนติดเล่นที่เดียว
อือหือ
ก็คือนอนอยู่ที่เดียวสามวันติด ก็คือ confirm มาแล้ว
ที่คุยในไลฟ์นั่นแหละเกิดขึ้นจริงนะคะ
ใช่เกิดขึ้นจริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าโอ้ยพูดเอากระแสนะเธอ
ไม่ได้คอนเทนต์นะคะ
โทรมาแล้วโทรมาแล้ววันนี้ confirm แล้ว อืม